สวัสดีครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับ ทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวประตูบ้าน หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ซึ่งที่แรกเลยผมจะมาให้ฟังไปซื้อประตูบ้านจากห้าง ห้างใหญ่แหละครับห้างดังแหละครับซื้อมาเขาบอกว่า ผมบอกว่าประตูนี้จะเอาไว้ข้างนอกไว้หน้าบ้าน ถือฝนถืออากาศยังไงบ่เขาบอกว่าได้ครับ
เป็น
ครับเขาบอกว่าเป็นประตูไม้ไม้สนไม้สนอบ อบมาอย่างดีสามารถถือลมถือฟ้าถือฝนถือหมอกได้ครับ เปิดปิดบ่บวม แต่อันนี้ก็เป็นประตูขั้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ อันนี้ก็สักพักแล้ว แต่เรามีปัญหาหนักคือประตูบ้านครับผม จนได้เขาหน้าต่างครับ นี่ อุ๊ยหนีบมือ ขนาดปิดตายเป็นอาทิตย์แล้ว
เกือบ แม่นเกือบสองอาทิตย์ละ
นี่ครับแน่นปัก แต่ก็ล็อกไว้ที่เขา เขาออกหลังบ้านมาตลอดครับ หลังจากฝนตกติดต่อกัน แต่ก็เขาได้ แต่รอบนี้ตกมาขึ้นตะตกเขาล่มตกแห้งครับผม เรียบร้อย บออกครับ คันสิดันออกเลยก็ผมอยากปิดบ่ได้
ตัวนี้ว่าเจียนี่ เจียสามรอบแล้วแม่นบ่
งานอันนี้เกียร์สามรอบแล้วมันติดสามรอบก็เลยเปิด
เออ
เปิดได้ตลอด
เจียแล้วก็ทาสีใหม่ ถ้าว่าสิเราทาสีบ่หนานี่ บานหนึ่งนี่เราทาประมาณห้ารอบ
อืม
เพราะว่าเราทาเอง
เป็นอันนี้ ถ้าไอ้ แล็ก
<laughs>
ถ้าแล็ก สีไม้สักสักทองคันบ่ท่านี่คือสิหนักกว่านี้ครับ อาจารย์ว่าอบยางดีปะนะ อบยางบัวนี่
บ่ได้นำ
เอ้ย
เป็นตั้งแต่เดือนแรกมาอยู่
อืม
<laughs> มันบ่แม่นแค่
เมื่อตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่ฝนตกเลย
แม่นบ่แม่นแค่ฝนตกเดะแบบบางช่วงที่อากาศแบบชื้นชื้น
อืมอากาศชื้นก็เปิดบ่ได้
เป็นอาทิตย์ติดเออเปิดบ่ได้คือกัน
อากาศชื้นก็เปิดบ่ได้ ครับผมเอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ